นี่ก็เป็นบันไดทางลงไปเบิ่งน้ำตกครับ เดี๋ยวเขาย่างลงไปแล้วครับ ทุกคนครับตอนนี้ก็ได้มาถึงน้ำตกเขาเต่าแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นน้ำตกเขาเต่าแล้วมันก็จะไหลลงไปอย่างนี้ครับ ทุกคนไหลไหลลงไปสูงมากครับ นี่บันไดลงไปอยู่ครับ เดี๋ยวเขาไปกันเลยครับเขาจะไปเบิ่งว่า ไหลลงไปฮอตลุงขนาดไหนนี่ครับมันไม่มีบันไดนะครับนี่นี่บันไดให้นักท่องเที่ยวย่างชมครับ โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดีหลายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันไปยาวๆครับข้างหน้าก็จะเป็นเห็นบ่ครับมีทางลงไปเนาะแต่ว่าที่มีฮอดไถระบบทางก็ได้โอ้นี่ครับ ทุกคนครับที่ทุกคนเห็นนี่มันไม่ได้สว่างขนาดนี้นะครับ เป็นเพราะกล้อง แต่ความจริงอ่ะมันจะอึมครึมมืดเหมือนแบบน่ากลัวเหมือนอ่าที่อยู่ในป่าลึกอะครับเนี่ยเดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังจะนั่งกินข้าวเอ่อแล้วก็จะพูดถึงเรื่องน้ำตกเรื่องวัดให้ทุกคนฟังนะครับสวัสดีครับทุกคนที่เห็นอยู่นี่คือน้ำตกวัดเขาเต่าครับ น้ำตกวัดเขาเต่าอยู่ที่ตำบลนางิ้วอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่นี่คือชั้นสอง น้ำตกจะมีสี่ชั้น ผมก็เลยพาทุกคนดูที่ชั้นสองครับ และผมมองลงไปชั้นสามและชั้นสี่มันชันและน่ากลัว ถ้ามาหลายคนก็น่าจะลงไปได้ครับ ตรงที่ผมนั่งวังเวงมากและน่ากลัวอยู่บ้าง เพราะมีแต่ป่า ผมก็เอาข้าวใส่ใบไม้ให้กับผีป่าเจ้าเขาด้วยครับ รู้สึกเหมือนใบไม้ที่อยู่ข้างๆขยับ และเหมือนมีเงาแวบไปแวบมาทำให้ผมนั่งมองหลายทีครับ นั่งไปก็ขนลุกไปและก็เสียวอยู่มาก น้ำตกก็สวยเสียวก็เสียว และบวกกับน่ากลัว ผมข่มใจไว้และไม่คิดอะไรมาก ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมรอบวัดครับ ก็มีพระอาจารย์อยู่หนึ่งองค์ และมีแม่ชี มาจำศีลสามคนครับและมีผู้ชายหนึ่ง ผมได้ไปคุยกับแม่ชีอยู่แป๊บหนึ่ง วันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำพอดีครับ อยากบอกว่าบันไดมีสามร้อยขั้น ตอนลงก็ง่ายแต่ตอนขึ้นก็มีเหนื่อยอยู่ครับ ขอให้ทุกคนดูคลิปอย่างมีความสุขนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้แซ่บหลายกินข้าวกับบรรยากาศน้ำตกครับ แล้วหลังจากนี้ผมกับจิพาทุกคนขึ้นไปอยู่เทิงครับไปข้างบนผมกับจิพาบรรยากาศข้างบนขึ้นไปครับ ครับตอนนี้ผมกับจิพาทุกคนขึ้นไป ท้องวัดครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศน้ำน้ำตกครับ นี่ก็คือบรรยากาศ น้ำตก เขาเต่าครับ สิ่งเงียบในจังหน่อยครับ ตรงนี้ก็มีศาลพระภูมิครับ มีศาลปู่ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาจากน้ำตกแล้วผมจะพาทุกคน มารู้จักกับวัด น้ำตกเขาเต่าครับผมจะถ่ายบริเวณวัด ให้ทุกคนเบิ่งนะครับนี่ก็จะเป็น เหมือนประตูทางย่างเข้าไปบนน้ำตกครับจะมีพระพุทธรูปสององค์ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีทางเข้าก็ ขี่ออกมาทางพุ้นครับนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นศาลา ก็จะมีรูปปั้นต่างๆที่อยู่ข้างๆพุ้นครับ สร้างแน่ บรรยากาศอยู่นี่ก็ ดีครับมีคนมาจำศีลอยู่สามสี่คนนี่ครับ ก็ดีครับวัดนี้ก็บ่ได้เงียบครับ ก็เห็นมีพระอาจารย์อยู่องค์หนึ่งว่าอยู่นี่ ทุกคน เดี๋ยวบนข้างหลังครับนี่ครับข้างหลัง นี่ก็จะเป็นบริเวณ ทางลงไปน้ำตกครับ แล้วก็จะมีต้นไม้สองต้นนี้ต้นใหญ่ๆ ตัวนี้ก็จะเป็นป้ายครับแล้วก็มีเตาตัวนึงอยู่นี่ นะครับ นี่คือบรรยากาศ วัดน้ำตกเขาเต่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ